สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเด็กชายภัทรพลจันทคูเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับกระผมเด็กชายพลวัฒนพรสิริเลขแปดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบุษฎีกานต์ วงจำนงเลขที่ยี่สิบหก
อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำโครงงาน การพัฒนาระบบวัดและแจ้งเตือนปริมาตรน้ำในภาชนะรูปทรงกรวยตัดยอด โดยใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก มีดังนี้ครับ หนึ่ง บอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม
สอง จัมเปอร์แบบคู่ๆครับ
สาม จัมเปอร์แบบผู้เมียค่ะ
สี่ บอร์ดทดลองหรือเบรดบอร์ดครับ
ห้า เปียโซครับมีทั้งสองแบบเลย
หกก็จะใช้เป็นสายนะคะ
เจ็ดครับ จะเป็นเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการทำโครงงานนี้เลยนะครับ
แปดนะครับ จะเป็น แอล ซี ดี ไอ ทู ซี ครับ
ส่วนเก้าค่ะก็จะเป็นหลอดไฟค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นเอ่อตัว เอ่อ resistor ครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังเป็นอุปกรณ์ เอ้ย พวกนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการต่อวงจรครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำตัว ความสูงของเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกกับอุปกรณ์อื่นๆ หรือว่าภาชนะอื่นๆกันเลยครับ อันนี้จะเป็นภาชนะรูปทรงกรวยตัดยอดที่มีรัศมีฐานใหญ่ สี่จุดสาม เซนติเมตร รัศมีฐานเล็ก สาม เซนติเมตร ความสูงตรง เก้าจุดห้า เซนติเมตร และความสูงเอียง เก้าจุดแปด เซนติเมตรครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบผลสัมฤทธิ์ของโครงงานนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการเทน้ำเพื่อทดสอบนะครับ ซึ่งถ้าจะเห็นได้ว่าในมอนิเตอร์เนี่ยจะมีค่าปริมาตรหรือ volume ศูนย์จุดศูนย์ L และ level ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับปริมาตรครับ ซึ่งตอนนี้ไฟ แอล อี ดี เป็นสีเขียวอยู่นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกจะเป็นตัววัดประกอบตัวของปริมาตรน้ำนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบโดยการเทน้ำครับ รอให้เซ็นเซอร์คงตัวก่อนนะครับ หากเซ็นเซอร์คงตัวแล้ว ถ้าจะเห็นได้ว่ามีค่าเลเวล เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง L หากเทียบกับการใช้ตัวของแก้วน้ำของ เค เอฟ ซี ก็คือ เป๊ปซี่ นะครับ ซึ่งปริมาตรนี้มีความใกล้เคียงกับตัวของแก้วตัวนี้โดยตรงนะครับ หากเกินมากกว่าหรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ตัวของเซ็นเซอร์จะทำงานและเปียโซจะส่งเสียงดังออกมา จึง จึงมีค่า แอล อี ดี เป็นสีแดงครับ แต่หากเราเทน้ำออกไป ปริมาตรน้ำก็จะเปลี่ยนครับ ซึ่งค่า แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว เพราะไม่ได้มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น แอล อี ดี จึงเป็นสีเขียวครับ และค่าปริมาตรจึงลดลง ตอนนี้นะครับ เราให้ค่าคงตัว เราจะได้ปริมาตรประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ด แอล และเลเวล หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการคำนวณค่าของอัลตราโซนิกนะครับ จะมาจากสูตรและโค้ดครับ ขอบคุณครับ